สวัสดีพี่น้องครับ มาเด้อโชคดีมื้อนี้ไปสังขามาพี่น้องครับ <laughs> มื้อเช้านะไปธุระอยู่สังขามื้อนี้ เพิ่นตีว่ามันหูยาวพ่อ ใส่มันยาวหม่องไหนยาวแน่หม่องไหน บ่ยาวเด้นี่งามมาสั่นในทั้งสามโตวนี่ สาม ผู้บ่าวสามบ่าวเนาะสูงเมตรเท่าไหร่นี่เฮ้ย เมตรสามสิบเด้อบ่
สี่สิบอยู่มั้ง
ฮะ สามสิบอยู่เนาะ
สี่สิบ
บ่ถึงสี่สิบหรอกเมตรสามสิบไปปลายๆเลย
สามสิบกว่าอยู่หรอ
เขาให้เท่าไหร่
บ่ให้ครับ
บ่ให้ราคาเลยบ่
เขาเขา
เอ้าอยากให้อยากเอาเท่าไหร่เอาอยากห้องไว้เท่าไหร่ คู่นี่สามสิบห้า
นั่นตัวนั้น ตัวนั้นห้องหมื่นสาม
ตัวนั้นหมื่นสาม
ครับ
ตัวนี้ห้องไว้สามสิบห้า
ครับ
สองตัวกับตัวละมันมันหมื่น หมื่นห้ากว่าเนาะ เอา โอ้พี่น้องเด้องามเด้ออยู่เด้อ เพิ่นตีว่ามันหูมันยาวเนาะคันหูยาวกับแบ่งออกครึ่งหนึงเนาะเออบ่เอาหูก็ได้ <laughs> ตัวผูพี่น้องครับงองอผูเด้อตัวตัวละหมื่นห้ากว่า โอ้ยพี่น้องครับ น่าจะเป็นพวกสามหนึ่ง ตัวนี้นี่ หมื่นสามสองตัวนี่ตัวละหมื่นห้ากว่าเด้อพี่น้องครับผมจะละ เอาผู้ใดมองหาพอพันธุ์อนาคตครับ งามอยู่แล้วล่ะพี่น้องครับ โอ้แต่ว่า จะขาดน้ำเลี้ยงหน่อยนึงเด้อ จะขาดน้ำเลี้ยงหน่อยนึง ไปธุระมาหมู่เสาพี่น้องครับ ภายละเอิญห้องเมื่อกี้คือจัง
ทีมเล็บมืองาม
เล็บดีทุกอย่างแข้งขา
ครับแข้งขาดียืนงาม
เบิ่งเบิ่งแข้งขาเด้อทายินพี่น้องครับ ตัวละหมื่นหากว่าพี่น้องครับเด้อ มาทางไหนล่ะงวดมาทางไหนนี่
แต่ปานกูครับ
ปางกรู ลูกสามหนึ่งได้พี่น้องครับมึงแล้ว เบิ่งแล้วเอ้าสองตัวนี่งาม เจ้าของอยู่นี่ เอามาอีกตัวสามตัวป่ะ
โอ้สี่ครับขายตัวหนึ่ง
โอ้ตัวนี้อยู่ขายแล้วป่ะเท่าไหร่ตัวนี้ ขายไปละ เท่าไหร่ขายเท่าไหร่
เจ็ดพันหก
ฮะ
เจ็ดพันหก
ตัวละเจ็ดพันหกโอ้ตะปู งัวเนื้อมักสิขายได้พี่น้องส่วนนั้นจะเป็นงัวของในหอยบนนะพี่น้องครับเด้อ เอาในหอยบนเด้อ สิบห้ากว่า สิบห้ากว่า คิดว่าสิได้ขายบ่
บ่ฮู้แล้วครับ
เอ้าเจ้าของงัวต้องฮู้ว่าสิได้ขายเนาะ
ถ้าเบิ่งผู้คนซื้อ
โอ้ย
เขาให้เท่าไหร่
ให้หมื่นสอง
เขาให้เขาให้ขายเมื่อล่ะเนาะ
ให้หมื่นสองก็ไม่ขายอีกโอ้ย
เอา
ก็ยายนะ
เท่านี้นะพี่น้องนะผมสิบ่ขอเบอร์ให้นะ บ่มื้อนี้ผมสิบ่ให้เบอร์จักคนเด้มาเอามื้อเช้าพี่น้อง <laughs> มาเอาเบอร์มื้อเช้าเด้อผมบ่ให้เบอร์โทรศัพท์ เดี๋ยวทีมงานสิหายหัวผมน่ะ มื้อแลงมื้อมื้อวันพฤหัสนี่เป็นวันวันวันวอร์มวอร์มงานก่อน เออ พี่ มาก่อนเนี่ยมาก่อนได้เปรียบได้อพี่น้องได้ได้เลือกก่อนเด้อของดีก่อนอาจจะได้ของถูก โอ้สมัครเป็นงัวเนื้อวะ เป็นเนื้อสายเนื้อครับ แม่ลูกลูกกับแม่ตัวนี้ เท่าไหรแม่ลูกลูกแม่เนี่ยพ่อใหญ่ ฮะ ห้อยเท่าไหร่ สามสิบห้าซ้ำนี่ครับ แม่ลูกลูกกับแม่ เขาเป็นบังเลยครับเต็มที่กับประมาณแม่นี่อายุเนี่ย หนึ่งสองสามสี่แม่ประมาณเจ็ดปีเลยปะ เจ็ดแปดปีเนาะ ประมาณนั้นเบิ่งนับบังเอานับบังเขาเอาพี่น้อง ลูกแม่แม่ลูกลูกแม่งัวไทยครับผม ไทยใหญ่ลูกก็เป็น สามสิบห้าห้องไว้ให้ต่อ
โอ้ยมันสิคนละเครื่องบ่ดิบ่ได้เด้
ประมาณนี้ส่งนี่พี่น้องครับ
โอ้ยเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน
สามสิบห้า
ตัวใด
ไปแล้วเว้ยจุงไปแล้วเว้ย ตัวนั้นสิบห้างามอยู่ครับพี่น้องแต่ว่าก็ต้องต่อเอาเด้อพี่น้องเด้อ ตัวนั้นสิบห้า สิบห้ากับสิบสองต่อกันเอา ตัวนี้สามหมื่นห้า
ได้เรื่องงัวตัวนอนคือบ่หมด
ไปไปเบิง ส่วนเบอร์โทรศัพท์นี่ผมมือนี้เป็นวันพฤหัสนี่ก็ ส่วนมากเพิ่นสิขายในมือแรกนี่แหละครับพี่น้องครับแต่ว่าผมก็สิไปเบิ่งให้หลายๆตัวนะ ส่วนในห้อยบนพุ่นเด้อ ในห้อยอุบลมาจากอุบลงัวงามมาหลายราคาเราก็ขึ้นพุ่นละครับ ราคาก็สมค่างัวเราเหรอพี่น้องครับ
โยไอ้เขาดาวเลยแล้วมันไล่ไอ้เขา